โบยมันอีหยังนี่ กระดูก กระดูกไก่ แกะจนมือบาดมือเจ็บเหมือนพี่น้องเอ้ยจนเล็บสีกคอยละงึดนี่ เล็บมือนาง เล็บมือนางยายชมพู่ เป็นตาแสบ <laughs> มันว่าคือมันคือว่าคือของหมู่เพิ่น ของหมู่เพิ่นคืออ้วนคือตึงแท้ของยายชมพู่ก็เป็นจังซี่ โบยเลิศสมันแตนเลยต้มแล้วมาแกะได้ดินี่ต้มสุกแล้วต้มประมาณสิบห้านาที มันเดี๋ยวมันนอกน้ำเย็นนอกน้ำเย็นเราแกะเลยเพิ่นว่าให้แช่อีหยังก็โซดาอีหยังบ่ฮู้กับน้ำปูนยายชมพู่บ่มี บ่มีปูนแล้วก็บ่มีโซดาอีหยังบ่ฮู้ของเพิ่นนั่นโซดาอีหยังของเพิ่นนั่นน่ะยายชมพู่บ่มียายชมพู่ก็ต้มแล้วก็มันนอกน้ำแข็ง มาแกะเลยบัดทีนี้มันออกมาในรูปแบบนี้ล่ะมันสิกินได้บ่ล่ะพี่น้องมันสิเหนียวบ่ สิมาตำบักฮุงบ่ตำบักฮุงหรือยำก็ได้เนาะลองลองเบิ่งลองเบิ่ง อืมพุ่นน่ะบ่เสียงเคียงล้างถ้วยเนี่ยยายชมพู่ สิมาย่ำซะนี่ สิมาย่ำเบิ่งว่ามันสิเหนียวบ่คันมันเหนียวก็สิลองไปซื้อไอ้หยังก็โซดาไอ้หยังบ่ฮู้หรือปูนนั่นน่ะปูนแดง พุ่นน่ะไปสปริงเวลพุ่นน่ะเอาจังสิพอปูนแดงนั่นน่ะ หรือไอ้หยังว่าเพิ่นเอิ้นโซดาไอ้หยังนี่ล่ะเอามาแช่ไว้ ค้างคืนจากประมาณหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงก็ว่ากันไป อันนี้ต้มสิบห้านาทีมันออกน้ำเย็นแกะเลยโบย มือพังหมดคนละงึดแกะยากแกะยินพี่น้องพุ่นน่ะกระดูกมันน่ะ โบหิมาบัดที่นี่มากินตำตำบักฮูใส่ตีนไก่หรือสิย่ำเอา ตำบักฮูดีกว่าเนาะตำบักฮูเลยกินบักฮูพร้อมเผ็ดๆบัดนี้โบเป็นตาแซ่บกันเหนียวๆกินแบบมันเหนียวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบว่าให้มันเหนียวแบบว่าเนี่ยก็เกือบดาวเทียมอายเลยล่ะโบพุ่นน่ะมันก็โอเคเลยเนาะเบิ่ง มันเต่งตึง เต่งตึงเต่งตึงคือยายชมพู่เลยโบ มันละเลิศ